ตาลทราย700กรัมกะทินะครับ 1,000 กรัมนะ พอใส่2อย่างแล้วก็มาคนผสม ให้น้ำตาลทรายละลายนั่นเองนะครับ แต่ในส่วนของการตีแป้งเวลาครูใส่แป้งครูก็จะใช้เป็นเครื่องตีแป้งนะครับ เพราะว่าจะได้เร็วหน่อย จะได้รีบทำขนมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่จะน้ำตาลทราย700กรัมใช่ครับ น้ำตาลทราย700กรัม กะทิกล่องหรือกะทิขวดนะครับ 1,000 กรัมนะครับ อย่าใช้เป็นกะทิคั้นสดนะ อย่าใช้เป็นคั้นสดนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ ความมันของขนมเรามันจะไม่สม่ำเสมอกัน ขอบคุณผู้ที่ติดตามใหม่ด้วยนะครับ ใครเข้ามาไม่ทันรีบจดเลยนะ เพิ่งไปนะครับ เพิ่งไปนะ เพิ่งใส่น้ำตาลทรายกับ กะทิ น้ำตาลมะพร้าวใช่ น้ำตาลมะพร้าวก็ใช้ได้ แต่น้ำตาลมะพร้าวความหวานเขาจะไม่ได้จัดจ้านมากเหมือนกับน้ำตาลทรายแดงนะครับ ก็ต้องใส่ ปริมาณที่เยอะกว่าน้ำตาลทรายแดงเนาะ ซึ่งน้ำตาลมะพร้าวเขาจะมีความหวานที่กลมกล่อมละมุนกว่านะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องชิมแล้วแหละ ต้องชิม ถ้าลดหวานลงขนมจะกรอบ ความหวานมันไม่เกี่ยวกับความกรอบของขนมนะครับเนาะมันอยู่ที่แป้งกับส่วนผสมอันอื่นนะครับ น้ำตาลมันก็จะให้ความหวานมันจะไม่ได้ให้ความกรอบนะครับ น้ำตาลกับกะทิมันให้ความหวานแล้วก็ความมันความหอมด้วยนะครับนะ เพราะฉะนั้นจะลดหวานก็ได้เหลือ600กรัม500กรัมก็ได้ แต่ถ้าไม่ชอบหวานมากนะ แต่สำหรับ700กรัมนี่มันหวานกำลังดีนะครับ สามารถทานได้ทุกคนเลย นะครับ มันจะไม่หวานมาก มันจะหวานพอดีเลยนะครับ เราต้องตีให้น้ำตาลมันละลายให้หมด ใช้แป้งเท่าไหร่คะสูตรนี้ แป้งจะเป็น900กรัมนะครับ คุณพี่แอดครับ แป้ง900กรัมนะ ต้องพักแป้ง พักเหมือนกันครับ จำไว้เลยนะครับ ขนมทุกตัวนะครับ ขนมทุกอย่างพักแป้งนะครับ เพื่อจะได้ให้ส่วนผสมทุกตัวมันเข้ากันนะครับ แป้งเราจะได้ มีความเนียนนะครับ เวลาเราทำขนมไม่ว่าจะขนมอะไร ทุกอย่างเวลาผสมแป้งนะครับ ต้องพักแป้ง